เพราะใจ
เข้า ของห่วงถึง เตรียมใจทำ ต่อหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ก่อน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
รับอะไร
ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อคะ
มีสองอย่างอะหมูเนื้อมีหมดอะ
งั้นเอาเส้นเล็กแห้งหมู
เล็กแห้งหมู
อ๋อเดี๋ยวได้นะคะ ไม่ใส่ถั่วงอกนะคะ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ผักเดี๋ยวผักโรยนิดเดียวแล้วก็กระเทียมไม่เอาค่ะ โอ้ยลืมไปขอน้ำซุป
นี่ สั่งใหม่หมดเลยจำไม่ได้เอาใหม่ เส้นเล็กหมู ไม่ใส่ถั่วงอก
เปลี่ยนใจวุ้นเส้นดีกว่าครับ
ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ สั่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยจำไม่ได้
นี่ตะโกนใส่หน้าลูกค้าว่าเหวอะไรแบบนี้ได้ไงไม่กินแล้ว
อายก่อน
ไม่ต้องกินจะไปไหนก็ไป
อยู่ได้ร้านแบบนี้อยู่ได้ให้มันรู้ไป
เออ น่ารำคาญลูกค้าเรื่องมาก
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกิน
บอตะกินเปลือง อืม สมยัง พี่น้องสมยัง บางระจันจบข่าวติดตาม
กับละครเรื่องวังต่อนะครับ
พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้
เมตตาวัตนภาปริยาปัสสะเพิ่งเจริญเมตตาเพื่อความพยาบาท
มาจิตศักดิ์สักคมิ ไปตามกระแสของ
ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้ครับไปฟังเพลงที่นักร้องหมอลำบัวผันถังโสแต่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติใช้ประชาสัมพันธ์โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ครับ ทางวันที่ 26 กันยายน 2567 นะครับ และจะเป็นเพลงหญิงลีศรีจุมพลครับ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับ
ลากันไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จึงต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเป็นอยู่ โดยประหยัด เพื่อที่จะอยู่ให้รอดและก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี พระราชดำรัส
ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระบร